บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ขอบคุณคนปกป้องสถาบัน นัดแสดงพลัง 1 พฤศจิกายน ที่วัดพระแก้ว บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ดารานักแสดงและจิตอาสา โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่ากราบขอบคุณทุกๆท่านที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราชาวไทยทั้งประเทศ ผมไม่ได้สร้างความแตกแยก แต่อยากสร้างความรักที่มีต่อชาติ ศาสนา องค์พระมหากษัตริย์ ให้สืบต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลาน ถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเราต้องแสดงให้เขาเห็นว่ายังมีคนไทยอีกหลายสิบล้านคนที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพวกเขา เช่น ยกนิ้วกลางให้ขบวนเสด็จ ฉีกพระบรมฉายาลักษณ์ เอารูปพระมหากษัตริย์ไปแปะไว้ข้างบันได เขียนข้อความหยาบคาย ทำคลิปออกมาล้อเลียน พระมหากษัตริย์ จาบจ้วงด้วยถ้อยคำหยาบคาย สกปรก ถ้าขืนเราปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไป ให้พวกเขามาทำร้ายจิตใจเราต่อไปหรือครับ ผมคิดว่าวันข้างหน้าเราอาจจะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ให้พวกเราได้รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ ผมขอพลังอันเป็นมหาพลังของทุกคนชาวไทยที่ยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในหัวใจ ลุกขึ้นมาปกป้องและเป็นกำลังใจให้พระองค์ท่านด้วยนะครับ ผมจะไปทุกที่ ทุกอำเภอ ทุกจังหวัด ถ้ามีการรวมพลังการปกป้องสถาบัน ช่วยกันนะครับ ถึงเวลาแล้วครับ ที่ต้องให้เขารู้พลังของพวกเรา อย่ากลัว ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง กราบท่านนายอำเภอ ผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกจังหวัด จัดให้พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่เริ่ม ก็คงยากที่จะเห็นพี่น้องออกมาครับ แล้วผมจะออกไปเดินเคียงข้างทุกๆท่านครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน เวลา 16 นาฬิกา เจอกันที่วัดพระแก้วนะครับ เสื้อเหลือง เสื้อชมพู งามจับตาครับ วันนี้มีเพจปลอมบอกว่าผมนัดให้ออกมา อย่าไปเชื่อนะครับ หน้าแฟนเพจของผมต้อง 9,500,000 คน ถ้าหลักหมื่น อย่าไปอ่าน อย่าไปสนใจครับ กราบขอบคุณทุกๆท่านครับผม